ทุกท่านเคยทราบไหมคะว่าทำไม หน่อไม้ต้องคู่กับใบย่านางนะคะ สวัสดีค่ะ Bim Nattana มาแล้วนะคะ ค่ะพบกันอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ Bim ก็มาตามคำเรียกร้องค่ะ ว่าอยากฟังในเรื่องของใบย่านางค่ะ ใบย่านางนะคะ หลายท่านเลยนะคะ ก็จะรู้จักกันดีค่ะ เพราะเราจะเห็นอยู่คู่กับแกงหน่อไม้ใช่ไหมคะ ทุกท่านเคยทราบไหมคะว่าทำไม หน่อไม้ต้องคู่กับใบย่านางนะคะ และวันนี้นะคะ Bim ก็มีข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับหน่อไม้ใบย่านางทำไมถึงเป็นคู่กันนะคะ มาฝากทุกท่านด้วยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องมารู้จักใบย่านางกันก่อนเลยค่ะ ใบย่านางตำรับยาแก้ไข้ สมุนไพรอายุวัฒนะ โอ้ ไม่บอกไม่รู้เลยนะคะเนี่ย ใบย่านางเป็นสมุนไพรโบราณสุดมหัศจรรย์นะคะ ที่เปี่ยมไปด้วยสรรพคุณทางยา และคุณค่าทางโภชนาการสูงค่ะ ใบย่านางเป็นพืชที่มีฤทธิ์เย็นนะคะ สามารถช่วยกับพิษร้อนต่างๆได้ด้วยค่ะ เรามาดูคุณค่าทางโภชนาการของใบย่านางกันบ้างนะคะ ใบย่านาง หนึ่งร้อย กรัมนะคะ ให้พลังงานที่ เก้าสิบห้า กิโลแคลอรี่ค่ะ และนอกจากให้พลังงานแล้วนะคะ ก็ยังมีเส้นใยด้วยค่ะ ถึง เจ็ดจุดเก้า กรัมเลยนะคะ ยังมีแคลเซียม ฟอสฟอรัส เหล็ก วิตามิน เอ วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง นะคะ วิตามิน ซี โปรตีน โพแทสเซียม แทนนินค่ะ โห คุณค่าทางโภชนาการเยอะมากเลยนะคะ มีสารอาหารต่างๆเยอะมากเลยค่ะ แต่ยังไม่หมดนะคะ ยังมีสรรพคุณทางยาด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังสรรพคุณทางยากันนะคะ ว่าใบย่านางจะช่วยอะไรได้บ้างค่ะ สรรพคุณของใบย่านางนะคะ นอกจากจะถูกจัดไว้นะว่าเป็นสมุนไพรที่เป็นยาอายุวัฒนะแล้วนะคะ ประโยชน์ของใบย่านางนะคะ ยังช่วยรักษาโรคต่างๆได้ด้วยค่ะ สรรพคุณนะคะ มีถึง หกสิบ กว่าสรรพคุณเลยนะคะ แต่วันนี้นะคะที่ Bim จะยกมานะคะ จะเป็นหมวดหมู่ให้ฟังค่ะ ถ้าพูดถึง หก สรรพคุณนี่คงจะยาวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าจะช่วยในกลุ่มไหนได้บ้างค่ะ แยกออกเป็นกลุ่มนะคะ ดังนี้เลยค่ะ กลุ่มแรกเลยนะคะ ก็จะรักษาและป้องกันโรคภัยต่างๆนั่นเองค่ะ ช่วยรักษาและป้องกันไปด้วยกันนั่นเองนะคะ ก็อย่างเช่นนะคะ โรคความดันโลหิตสูงค่ะ โรคหัวใจ มะเร็ง ภูมิแพ้ เบาหวาน ไทรอยด์ ริดสีดวง เกาต์ ตับอักเสบ เป็นต้นนั่นเองนะคะ ส่วนกลุ่มที่สองนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มของระบบทางเดินอาหารนั่นเองค่ะ ก็จะช่วยรักษาอาการท้องเสีย ปวดท้องอย่างเฉียบพลัน ท้องผูก โรคกระเพาะอาหาร กรดไหลย้อน รวมไปถึงลำไส้อักเสบด้วยนั่นเองค่ะ มาดูกลุ่มที่สามต่อเลยนะคะ กลุ่มที่สามนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มของระบบผิวหนังค่ะ หลายท่านนะคะ คงจะกลัวความแก่นะคะ ใบย่านางนี้นะคะ ก็จะช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยได้ด้วยนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็ยังช่วยในเรื่องของเส้นเลือดฝอยแตกใต้ผิวหนังด้วยนะคะ เรื่องของการตกกะค่ะ เริม งูสวัดนะคะ สิวฝ้า และตุ่มคันต่างๆนั่นเองนะคะ กลุ่มที่สี่นะคะก็จะเป็นเรื่องของระบบสืบพันธุ์และทางเดินปัสสาวะค่ะ ช่วยรักษาโรคนิ่วในไต นิ่วต่างๆนะคะ รวมไปถึงนิ่วในถุงน้ำดีด้วยนะคะ และปัสสาวะแสบขัด มดลูกโต ต่อมลูกหมากโตนะคะ ไส้เลื่อน หรือเรื่องลับๆของผู้หญิงก็คือตกขาวนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะใบย่านางก็สามารถช่วยบรรเทา รวมไปถึงการรักษาโรคพวกนี้ได้ด้วยนั่นเองค่ะ มาดูกลุ่มสุดท้ายนะคะ กลุ่มที่ห้าค่ะ สร้างเสริมและบำรุงสุขภาพค่ะ ก็จะช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักนะคะ เผาผลาญไขมัน สร้างภูมิคุ้มกันโรคนะคะ ปรับสมดุลในร่างกาย บำรุงตับไตนะคะ แก้อาการไหลของเลือดกำเดาค่ะ บำรุงสายตาเป็นต้นนะคะ ค่ะ ห้ากลุ่มที่พูดมานี้นะคะ ก็รวมๆแล้วก็เกือบจะใช้ได้หมดในร่างกายของเราเลยนะคะ ใครนะคะที่ชอบทานใบย่านางอยู่แล้วนะคะ โหมันมีสรรพคุณเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ใช่ไหมคะ ค่ะ และหลายคนนะคะที่สงสัยว่าทำไมหน่อไม้ต้องคู่กับใบย่านางนะคะ หน่อไม้นะคะที่ต้องคู่กับใบย่านาง ความเชื่อต่อกันมาว่าหน่อไม้มีฤทธิ์ร้อนค่ะ กินมากๆแล้วจะทำให้ท้องอืดนะคะ จึงต้องแก้ด้วยน้ำใบย่านางค่ะ จึงทำให้หน่อไม้กับใบย่านางนะคะ อยู่คู่กันยาวนานมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ และอีกอย่างนะคะ มันก็เข้ากันเข้ากันอร่อยมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแกงหน่อไม้เนาะ Bim แบบ Bim ชอบมากๆเลยนะคะ แกงหน่อไม้ใส่ใบย่านางอะค่ะ Bim เชื่อว่าหลายคนก็ต้องชอบเช่นกันนะคะ แต่นอกจากที่เราเห็นสรรพคุณเยอะแยะมากมายและคุณค่าทางโภชนาการมากมายแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะว่าใบย่านางนะคะ ก็จะมีข้อควรระวังด้วยเช่นกันค่ะ และวันนี้นะคะ Bim ก็ยกข้อควรระวังมาฝากทุกท่านด้วยค่ะ ข้อควรระวังของใบย่านางก็ไม่มีมากมายอะไรนะคะ ก็สำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคไตเท่านั้นค่ะ ผู้ป่วยที่เป็นโรคไตระยะสุดท้ายนะคะ ไม่ควรดื่มน้ำใบย่านางนะคะ เพราะสารอาหารอย่างวิตามิน เอ ฟอสฟอรัสนะคะ และโพแทสเซียมจะทำให้เกิดการคั่งได้ค่ะ หากการทำงานของไตเราลดลงนั่นเองนะคะ สรุปแล้วก็ไม่ดื่มได้เป็นดีนั่นเองค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ Bim ก็ได้นำความรู้นะคะ เกี่ยวกับใบย่านางที่อยู่คู่คนไทยนะคะ มาตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ มาฝากทุกท่านกันแล้วนะคะ ใครที่มีเมนูเกี่ยวกับใบย่านางอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์นะคะ บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เผื่อเพื่อนๆนะคะ อยากจะนำไป ทำรับประทานค่ะ เพราะว่าบางทีนะคะ อาจจะมีมากกว่าแกงหน่อไม้และใบย่านางใช่ไหมคะ Bim เชื่อว่ามีมากกว่านั้นแน่นอนค่ะ แต่ละพื้นที่นะคะ ก็ใช้แตกต่างกันออกไปนะคะ ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์นะคะ ใต้คลิปนี้ค่ะ วันนี้นะคะ Bim ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับใครนะคะ ที่อยากให้ Bim ทำคลิปเกี่ยวกับสุขภาพอะไรหรือว่าโรคอะไรนะคะ ก็สามารถบอกกันได้เลยค่ะ และ Bim จะจัดทำเป็นคลิปวิดีโอมาฝากทุกท่านค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าวันนี้คุณไม่อยากพลาดสาระข้อมูลดีๆแบบนี้ กดถูกใจเพจสมุนไพรเพื่อสุขภาพ และกดติดตาม แต่อย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนนะคะ สำหรับ YouTube ของ Bim นะคะ Bim Nattana กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดสาระข้อมูลดีๆแบบนี้ค่ะ